สำหรับไฟที่ได้สร้างสื่อไฟน้ำข่าวประชาแล้วข่าวประชาก็จะส่งโค้ดเพื่อให้คนที่ว่าสื่อไปสแกนดาวน์โหลดไฟเนาะไฟที่เข้ามาหนันเมนเป็นไฟซีฟเลยลังจากโหลดไฟซีฟแล้วก็ให้เอาแต่ไฟเนาะก็คือก่อนอื่นมดเมนให้น,นออ้องๆเข้าไปที่อันนี้เลยนี่เข้าไปทีกูเกิลทาราฮาวาบ่มีแบบนี้ก,ก็ให้เขาได้ เว็บข้องกเกินกันอนะทีนี่จานั้นก็สแกนหูผ่าทีนายดาวโอยู่นะจานั้นก็จานั้นก็ให้เอาหูคิวอาโคัวนี้ไปสแกนนะแล้วก็มันจะขืนแบบนี้เมื่อมันขืนไปนี่ล้วก็ให้น้องๆนี่ลีกเข้าไปทีล,งลนนิงเลยลี้เข้าไปบรานึงเลยเพราะว่าการที่เรียบียนี้เพราะว่าเฮาแซร์เป็นลิงกนี่ แดีว่ามันมีเขาเจ้าได้เอาลิ้ยงข้าไปไงโดยที่บระดาษสื่อนำ้ำเข้าเพราะว่าข้าก่อนที่เขาจะได้ลิงมากนี่แมนข้นาก็ได้ษสื่อนั่นเขาเจ้ามาเช่นกันนะอากามันจะขึ้นประมาณนี้เดี๋ยน้องๆการหายข้าเนี่ยเขามาที่ฟิวเฟียดซีฟตัวนี้อะไรเป็นไฟที่ว่าข้าแตกก่อนที่ข้าจะไปเอาคีปลองะนะคีกข้าไป แต่มันซีคืนแบบนี้ครับบอตองไปสนใจมันเนะถ้ขาขี้เขาจะได้ไฟล์บาหนึงงลัวมันเปิดบ่ได้หรอกขี้ฝฟายบาหนึงแล้วก็ให้นอนทุกคนขี้ถีปุ่มหรือว่าข้ามาดาโหลดเขาดาโหลดเอาไฟล์มัน นาวโรลดอัลฟาเนาะครีเสียหน้าโหลดเลยชา,ายมันดาวโหลดทั้งซีย่างเลยนี่อันนี้แมนเท่าดาวโหลดสำเร็จแล้วมันกัดซีคืนประมาณนี้เอาการสมาดเปิดเลยว่าเท่าต้องการจะเปิดยังนไนใส่อ่า <c oughs> <c oughs> บางคนอ่ะสีง่งเนาะร่างจา่าเียดาวโหลดแล้วโมโหว่ามั้ยโมว่าครีเสียหน่ะเออโมโหว่าฝ่ายเท่เาดาวโหลดมันอยู่ไสกระหายน,นอนๆทุกคนนี่ เขามาทีเข้ามาตัวจัดการไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์โฟลเดอร์เนาะแต่หากไฟล์บ่มีแมมหรือว่าบ่มี่เอสดีการ์ดเนี่ยก็ให้เข้าเลือกทีไฟล์ในเครื่องก็คือส่วนแแล้วเข้าดาวน์โหลดเนี่ยมักมันมักจะอยู่ในเครื่องข้อมูลเครื่องเดิมก็ใหาเข้าเลียนฮะจนกวัวเข้าจะเห็นว่าไฟล์ที่เข้าดาวน์โหลดเนี่ยมมันอยู่ใส่ การหาข้อเรียนหาเด้อว,ว่าไฟาที่เ้ดาดัลลัวมันอยู่ใส่ดันเซียนว่าเขามาส่วนายแล้วมันจะอยู่ในแอนดรอยเด้อส่วนายแล้วมันจะอยู่ในแอนดรอยส่วนไรมันมักจะอยู่ในนี่คลิกที่แอนดรอยจากนั้นคลิกที่อมิเดียชูเซียม,มิเดียการหาข้อเรื่อเฟิร์นโบวโบมี่หาข้อสองหาเนาะถ้ามว่าข้อสองหาบ่เห็นหเนด้อ ข้สองห้าบปรเ็นเ์นากัสสมารถควรหาด้วยซื้อมันเนี่ยด้วยซื้อกระพิมพ์ซื้อที่เ้าดาวลนมากนะฟิ f ฟีฟิลฟีฟฟนะปาะมาณน,นี้ตัวห้าดาวลดมานีลยมันจะเป็นไฟซีพถ้าห้าคลีพทีไฟซีพจะนัคลีกทีโตัวลง มีบันทึกไฟล์ฮะมันทําการดาวน์โหลดประมาณนี้อ่าเมื่อเข้าดาวน์โหลดแบบนี้แหละมันก็ถือว่าสําเร็จแล้วสําเร็จแล้วอ่าถ้าหากว่าไพ่บอมี่แอปแอปได้เนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดแอปได้มาก่อนขีเข้าไปคลิกเข้าไปในแอปได้ก่อนเพื่อให้เขาทำการเอาไฟล์ที่เข้าดาวน์โหลดนี่มาอัพโหลดอยู่ในได้ดเนาะ อย่งเช่นว่าพายทียังบ่ทันดได้ดาวน์โหลดก็เฮาสาร้างเป็นโฟลเดอร์ชื่อมันหั่นนะ่ะชื่อฟิวฟีสอ่าสร้างด้วยซะเขียนคำว่าฟิวฟีสเลยเขียนคำว่าฟิวฟีสฟิวฟีฟิวฟีส2ก็ได้แบบนี้ก็ได้ แนวให้เหาเจือง่ายหรือว่าห,ห้าคนหนะางง่ายนะตัวนี้คลิปเขาไปอาจารย์นั่นการหห้าวคลิปทีปุ่มก้าเหลืองหมัวคลิปทีปุ่มก้าเหล่อหมัวอานั้นเข้ามาเหลือทีคข้า่าอัพโหลดอัพโหลดเดี๋ยวมันมักจะเป็นแบบนี้ให้ทุกคนในคลิปทีสามจำหรือว่าสามขีด มันเฮาจิ้งเ่าไฟาที่เฮาดาวน์โหลดมันอยู่ใส่ก็คือมันอยู่ในการดาวน์โหลดเนาะการดาวน์โหลดถ้าว่าเฮาเรือนหาหรือว่าสองห้าโ่เห็นแต่ว่าข้าพเจ้าเห็นแล้วเนาะนนนี่ซื้อฟิวฟีวีสองลองขี้เข้าไปแต่ว่ามันเฮา,า,ายังโ่เห็นไฟซีมันเนะาะก็ใหาเฮาเหลือหาไฟาซีแต่หาว่าสองห้าโ่เห็ยนก็ใหา เอาคนหาตามด่วนซื้อของมันเลยนี่คนหาอยู่เติมแต่ว่าข่าวพระเจ้านี่เห็นแล้วไฟล์ซีฟก็คือนามสก,กุลของ sad ip เนี่ยนะอันนี้แหละไฟล์ซีฟลิกเข้าไปกำลังดาวน์โหลดกันฮารอทาก,กา่อนนดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเนาะเป็นแบบนี้ามาเปนสำเร็จแลยนะพ่ออ่าก็เือว่างเฮียนมันขึ้นเป็น ไฟซีบแบบนี้แล้วเนาะถ้าหากว่ามันขึ้นไฟซีบแบบนี้นี่กะเท้าก้บวเฮาพร้อมที่จะไปอัปเดตหรือว่าพร้อมที่จะไปอัปโหลดหรือว่าอัปวิดีโอของเฮาได้เลยอยู่ในแอปกีวีเบรเซอร์อยู่ในแอปกีวีเบรเซอร์นาะคลิกเข้าไ, App, า App, านะาไปอันนี้แมนจะมาสอนวิธีการอัปโหลดบวกกับการแตะไฟล์เลยนะสำหรับคลิปนี้แมนเป็นคลิปที่ว่าข้าพเจ้านี่ ทรงรลยละเอียดให้กับคนที่่าสื่อไฟนํำขา่าวปเท่าั้นนาหรับการเ็อาอินเขาว็บไซต์ผิวฝีเนีเแม,ม่นสมารถเบิ่งคีิปย่อนล่างไหลโดยสามารถกดล,งลิงอยู่ทึงคำอธิบายวิดีโอนี้ได้ไก็คือ,อะจะอธิบายอีกเทน,นึงเนาะกาให้ทุกคนนี้ถ้าว่าพิาทีสื่อไฟามาแล้วเนาะ กาใหาทุกคนคลิกทีสามจำเลยส้จำเนาะอาริเฟร์สับามันสิเป็นในไรกันยาเนาะแต่หากว่ามันขึ้นแบบนี้แต่หากว่ามันเตือนแบบบางยาก็ให้คลิกที่้มจำบานหนึ่งคลิก 3. จำจำจานั่นก็ให้เขามาเหลือทีเอ็กเซนเทนเอ็กเซนเทนมันก็มันจะนำเข้าในข้าสอ่ แบบนี้เีกเนาะเพราะว่าข่าพเจ้านี่ได้ทําการอัปเดตแล้วมันเลยมันมีไบ้ก่อนนะเดี๋ยวทางพีย่อมพระท่านได้อัปเดตหรือว่าคพื่ทีแต่ไฟล์ใหม่ๆเพมทีจะอัปเดตไฟล์ซีฟให้คลิกที่คํา่า from มซีฟตัวนี้สามารเฮทดตามวิดีโอได้เนาะทำให้มันจะประมาณส่วนลักประมาณนี้ซะเนาะ้าว่ากรณีที่ว่าเฮ้าเรียนหาบห็นการเข้าอัปโหลดอยู่ใน ไยอยู่ใน g กู g l นรายก่อนอ่าตากว่าเขาเรีย,ยน,กกนหาบุเห็นวัยยุไซต์แล้วแต่ก็ให้นี่เาขาควรหาซื้อมัน Feel f e e d นี่ f ร e l f e e ฟ,ล,ฟอลองเหลือมันว่า f e e d f e e l f e e d แบบ1ิ วิวฟีดวีซองซีฟนี่ก็คือตัวน,นี้เดเป็นเเออเป็นไฟล์ที่ว่าเขาดาวน์โหลดอยู่ในเป็นไฟล์ที่ว่าเขาอัพโหลดอยู่ใน่อยก็เกินรเยเลยกาเขาคลิกทีไฟล์ซีฟเดี๋ยวมันจะขึ้นสองอันเนาะบอกควอมทำงานจ้านั้นการเขาคลิกทีเข้ามาอัปเดตเดี๋ยวเขาอัปเดตเป็นทีสำเร็จแล้วตอนนี้เขาก็มีไฟล์พร้อมที่จะ อัปโหลดคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปสันแบบอยู่ในแบบแมน,นี้เลยนี่พร้อมที่จะอัปโหลดเลสำรับวิธีการอัปโหลดหันแมนสามารถกดลิงก์ตัวนี้นี่ย้อนเบิ่งสำรับวิธีการอัปโหลดแมนครับจะซ้อนแล้วในคลิปก่อนนะสามารถกลับไปเบิ่งอยู่ในคลิปเก่าได้หากใครสนใจอยากจะได้ไฟซีบแบบนี้การหา้ทักอินบอกอยู่ในเพจโดยโกงเด้อ ขอเชวยนี่ขรับเจ้าขอก้าวข้ามาขอขอเจ้าสนับคนุนที่ใายบริการนะ